สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ ตามไปเบิงมื้อนี้ได้รับภารกิจ เจ้าของเพิ่นไปเที่ยว ให้ไปว่าให้ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้อาหารให้แน่ว่าสั่นเฮาก็ไปเฮ็ดตามคำที่เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมีกันซ้ำนี่เฮาว่างเฮาก็ไปเบิ่งให้เพิ่นเอาเป็นจั่งใดนำไปเบิ่งเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเลยจ้า พี่น้องมื้อนี้มาเลี้ยงเป็ดให้ยายบีเด้อนี่ มาเลี้ยงเป็ดมาเบิ่งสวนให้เพิ่นเดี๋ยวอาหารก็ให้ละเด้อนี่ เป็ดอย่างสวยงามเด้อลอยน้ำเด่นพี่น้องเอ้ยธรรมชาตินี่ไต้หวันก็น่าอยู่อยู่เด้อนี่ นี่ อาหารก็ให้ละเด้อนี่นี่นี่มาให้อาหารเพิ่นเอาโอ้น้ำเพิ่นก็มีแล้วเนาะมาเบิ่งสวนให้เพิ่นพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้าน สวนยายบีอยู่ใกล้ๆบ้านข่อยผลหมากรากไม้เพิ่นสวนเพิ่นมาหน่อยก็มานำเด้เบิ่งผักเพิ่นพี่น้องผักเพิ่นฟักทองหมากฟักทอง เห็นบ่หมากฟักทองฟักทองไปเลี้ยงเป็ดแล้วไก่เป็ดน้อยอยู่พุ่นก็เลี้ยงแล้วพี่น้องมาเบิ่งอยู่พี่บัดนี้ผักกันจองก็มีเด้อผักกันจองนี่เอาไก่เพิ่นออกมาไข่ข้างนอกไก่นี่ไก่อาหารยังอยู่บ่ต้องให้ว่าซั่นเพิ่นว่ามีอาหารอยู่บ่ต้องให้ว่าซั่นไก่ซุ่มไก่พันธุ์พี่น้องไก่พันธุ์ไข่มาเบิ่งผักเพิ่นบัดนี้มีหยังแหน่มีผักหยังแหน่หมากฟักทองแขวนไว้มีผักหยังแหน่ไปชมเบิ่งดูพุ่นน่ะหมากละกอหมากฮุงพี่น้องเอ้ยฝนตกอาจจะซื่นจักหน่อยเด้อนี่ซื่นแฉะนี่ มาชมธรรมชาติโอ้หมักฮุงสุกแล้วเด้อนี่ ยายบีเอ้ยหมักฮุงเจ้าสุกแล้วเด้อนี่ นี่ เดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งเอาพี่น้อง หมักพริก หมักพริก อยู่ไสเพิ่นว่าหมักพริก มะเขือยาว โอ้นี่บ่หมักพริก พริก ต้นหอม ผักแป้น โอ้ อันนั้นของเจ้าหนึ่งอีกเด้อนั่นพี่น้อง ปล่อยใส่เดินกะหญ้าก็บ่ขึ้นแล้วเนาะบัดนี้ อืม ผักแป้น ต้นหอม พี่น้อง โอ้ข้างล่างก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดไรไสเพิ่นว่ามักถั่วเพิ่นอยู่ไส เอา หามักถั่วบ่เห็น อันนั้นคือทางด่วนเด้อพี่น้องน่ะได้ยินเสียงคือเสียงรถ ทางด่วน ใส่เพิ่นว่ามักถั่ว โอ้ถั่วฝักยาวเห็นแล้ว มันคือตาย อืม ถั่วฝักยาวคือตาย มันหึมบ่ พี่น้อง ไปเบิ่งถั่วฝักยาวโอ้ย บ่ได้ใส่รองเท้า คลิปนี้เบิ่งแล้วเป็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตามไปเบิ่งในเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ